สิทธารถะ เฮอมานน์ เฮสเส เขียน สดใส แปล สิทธารถะ บรรลุธรรม พบความสงบ เพราะเขาเรียนรู้ธรรมชาติที่แท้ของตน เรียนรู้จากกัลยาณมิตร และเรียนรู้จากแม่น้ำ คำนำสำนักพิมพ์ มีหลายคนที่หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ด้วยความรู้สึกฉงนกับชื่อเรื่องสิทธารถะ ว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับสิทธัตถะ นามของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเสด็จออกผนวช ขณะที่บางคนถึงกับสับสนระหว่างสองชื่อนี้ และคิดไปว่านี่คือหนังสือนวนิยายอิงพุทธประวัติเรื่องหนึ่งที่แต่งขึ้นโดยชาวตะวันตก สิทธารถะ เป็นเรื่องราวการออกบวชของมานพสองสหายจากตระกูลพราหมณ์ คือสิทธารถะกับโควินทะ ทั้งคู่ได้บำเพ็ญพรตมุ่งมั่นเพื่อแสวงหาสัจธรรม กระทั่งได้พบพระพุทธเจ้า โควินทะตัดสินใจบวชในพุทธศาสนา แม้ตั้งใจปฏิบัติและยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ แต่หาได้ตระหนักในสัจธรรม เข้าถึงการบรรลุธรรม อันเป็นเป้าหมายสูงสุดไม่ ในขณะที่สิทธารถะปฏิเสธที่จะเดินตามรอยพระพุทธองค์ เขาได้หันไปเรียนรู้ในทางโลก แสวงหาธรรม และสัจจะด้วยวิถีทางของเขาเอง แต่กลับบรรลุธรรมที่ตั้งใจไว้ได้ในที่สุด เฮอมานน์ เฮสเส นักประพันธ์ชาวเยอรมัน ผู้จรดปลายปากกาให้สิทธารถะเป็นภาพสะท้อนทัศนะของเฮสเซ่ได้เป็นอย่างดี นั่นคือการเป็นนักแสวงหาปัญญาด้วยตนเอง หากศึกษาประวัติในวัยเด็กของเฮสเซ่ จะพบว่าเขาเคยเป็นขบฏต่อค่านิยมของครอบครัว ที่ปรารถนาให้เขาเจริญรอยตามบิดา ด้วยการเป็นนักสอนศาสนา เขาปฏิเสธการเข้าเรียนในระบบโรงเรียน แต่กลับใช้วิธีศึกษาด้วยตนเอง ทั้งผ่านงานอาชีพหลายอย่าง จนในที่สุด มาประสบผลสำเร็จในอาชีพนักเขียน ผลงานหลายเรื่องของเขาจึงไม่เพียงแต่ให้แง่คิดและแนวทางแก่นักอ่านทั่วไปเท่านั้น ยังสามารถหยั่งลึกถึงโลกแห่งการแสวงหาทางจิตใจอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจ หากปัจจุบัน สิทธารถะจะยังคงเป็นวรรณกรรมร่วมสมัยในยุคปัจจุบันที่ได้รับการตีพิมพ์มากครั้งที่สุดในบรรดางานเขียนของเฮสเซ่ และได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะสำนวนแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยของสดใส ที่แม้จะห่างหายไปบางช่วง จนถึงฉบับพิมพ์ครั้งหลังสุด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพิมพ์เคล็ดไทยหวังว่าฉบับแก้ไขปรับปรุงใหม่นี้ ยังคงให้การต้อนรับจากผู้อ่านด้วยดี สุดท้ายนี้คงไม่เป็นการกล่าวอ้างที่เกินเลยไป หากบทสรุปของสิ่งที่ได้จากสิทธารถะ จะสื่อให้เห็นตรงกับคำว่าดังนี้ เหลืองของจีวรภิกษุ ดำของเสื้อคลุมบาทหลวง คร่ำเคร่งกับการบริกรรมพร่ำสวด ใช่จะพาผู้แสวงหาพบสัจจะ สิทธารถะอยู่ในตัวเราทุกคน บันทึกการอ่าน เรื่อง สิทธารถะ อ่านสิทธารถะ หนังสือข้ามยุค สุขใจเต็มตื้นอย่างล้นหลาม ที่รวมของความงามตามนิยาม ดำเนินตามลำนำแม่น้ำอันสมบูรณ์ โลกนี้ชีวิตใช่สิ่งพึงแบ่งแยก ให้ผิดแผกแตกต่างจนเสียศูนย์ สิทธารถะบุตรพราหมณ์ผู้ใฝ่ความสมบูรณ์ ลงทุนเสาะแสวงจนพบโอม โอมศักดิ์สิทธิ์รวมทุกเสียงไว้ เกิดตายร้ายดีนี้รวมไว้สิ้น เข้าถึงโอมต้องผ่านภพด้วยชีวิน ใช่ได้ยินได้ฟังแล้วทำตาม เฮสเซ่บอกว่าโลกโลกีใช่ที่ชั่ว จากเมามัวโง่หลงบรรลุธรรมได้ เมื่อเข้าใจชีวิตปุถุชนที่เป็นไป ความเมตตาจะอำไพในใจตน นี่แหละสารตีจะบังเกิด ความสงบล้ำเลิศเกิดได้ทุกหน ผู้มีทุกข์ย่อมเข้าใจทุกข์ของผู้คน ไม่ยกตนเหยียดหยันสามัญกรรม เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งกับสรรพสิ่ง เห็นทุกสิ่งตามที่เป็นไม่เหยียดหยาม โลกและชีวิตมิใช่สิ่งต่ำทราม เมื่อข้ามพ้นสิ่งคู่เสียได้สบายจริง สดใส เชิงอรรถ สิ่งคู่ หมายถึงทวิภาวะ ดีชั่ว ร้อนหนาว ชายหญิง สูงต่ำ บันทึกการอ่าน เรื่องสิทธารถะ คัดมาจากหน้าเพจเฟซบุ๊กของสดใสขันติวรพงศ์ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เฮอมานน์ เฮสเส เฮอมานน์ เฮสเส เกิดที่เมืองคาว เยอรมนี เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เริ่มอาชีพขายหนังสือที่ตือบินเง่นและบาเซิล ระหว่างนั้นได้เริ่มเขียนและตีพิมพ์บทกวี เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ห้าปีต่อมาเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่ง จากนวนิยายสะท้อนปัญหาวัยรุ่น และปัญหาการศึกษาในยุคนั้น เริ่มจาก ปีเตอร์ คาเมนซิน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ บทเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยหก ติดตามด้วยเกอร์ทรูด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ รอธฮัน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เดเมียน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า และอื่นๆ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เฮสเซ่ต่อต้านลัทธินิยมทหารในเยอรมันอย่างรุนแรง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เขาโอนสัญชาติและย้ายไปอยู่กรุงเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กลายเป็นนักเขียนที่มีเกียรติภูมิสูงเด่นในโลกวรรณกรรมภาษาเยอรมัน สำนึกด้านมนุษยธรรมและการศึกษาปรัชญา พัฒนาอย่างมากในผลงานเล่มต่อๆมา เช่น สิทธารถะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง สเตปเปนวูฟ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นาซิสซัสกับโกลมุน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ท่องตะวันออก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และเกมลูกแก้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนบทกวีและข้อเขียนเชิงวิจารณ์ เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในบรรดานักคิดร่วมสมัย นาซีเยอรมันกลัวและกำจัดหนังสือของเฮสเซ่ แต่ชาวสวิสกลับให้เกียรติ ทั้งยังเสนอปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่เขาด้วย แต่ทันทีที่สงครามโลกครั้งที่สองยุติ ชาวเยอรมันกลับยอมรับเขาโดยการมอบรางวัลเกอเท่ เกอเทไพรซ์ให้เป็นเกียรติ เพราะเป็นที่ปรากฏแก่นักอ่านจำนวนมากว่าผลงานของเฮสเซ่ได้รักษาคุณค่าด้านต่างๆไว้มาก เป็นอาณาจักรทางวิญญาณอันไม่จำกัดเวลา ซึ่งวงวรรณกรรมเยอรมัน และวงวัฒนธรรมเยอรมันได้สูญเสียไประหว่าง สิบสอง ปีของการปกครองระบอบนาซี และต่อมาโลกได้ยกย่องเฮสเซ่ด้วยการมอบรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ให้แก่เขา ในฐานะผู้สร้างผลงานที่ลึกล้ำด้วยสำนึกด้านมนุษยธรรม และงดงามด้วยวรรณศิลป์ เฮอร์มาน เฮสเซ่ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง รวมอายุ แปดสิบห้า ปี บทกล่าวนำ บิดาของเฮอร์มาน เฮสเซ่เคยเป็นมิชชันนารีอยู่ที่อินเดีย สี่ ปี ส่วนตาซึ่งมีชื่อเสียงด้านภาษาและวัฒนธรรมอินเดีย เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานถึง ยี่สิบ ปี ประสบการณ์ในโลกตะวันออกของพ่อแม่ ความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภารตวิทยาของตา และอาคันตุกะชาวเอเชียที่แวะไปเยือนบ้านที่เมืองคาวอยู่เนืองๆ เหล่านี้ล้วนเป็นบ่อเกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้เฮสเซ่สนใจโลกตะวันออกมาตั้งแต่ยังเยาว์ หนังสือเก่าแก่ในห้องสมุดขนาดใหญ่ของตาได้ขยายพรมแดนการรับรู้ของเฮสเซ่ให้กว้างไกลออกไป ผมได้รับประสบการณ์ทางศาสนามาสองรูปแบบ ในฐานะลูกหลานชาวโปรเตสแตนต์ ที่เคร่งครัดศรัทธา และในฐานะนักอ่านคัมภีร์ศาสนาของอินเดีย ซึ่งผมยกความเป็นเลิศให้กับอุปนิษัทภควัตคีตา เฮสเซ่เขียนรำลึกไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ทั้งยังชี้ให้เห็นว่าศาสนาของอินเดียให้อาหารสำหรับจินตนาการได้มากกว่านิกายโปรเตสแตนต์ นอกเหนือจากอิทธิพลของคนใกล้ตัวและบรรยากาศในบ้านแล้ว ยุโรปสมัยที่เฮสเซ่ยังเด็กนั้นเป็นยุคของการฟื้นฟูบูรพาคดี ซึ่งโชเปนฮาวเออร์ ปราชญ์ใหญ่ชาวเยอรมัน เป็นผู้หนึ่งที่เริ่มต้นก่อกระแสจนกระทั่งกลายเป็นค่านิยมแพร่หลายทั่วไปในกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ขณะเดียวกัน เฮสเซ่เองก็เบื่อหน่ายความรู้จากโรงเรียน ซึ่งตกอยู่ใต้แนวคิดธรรมชาตินิยมที่คับแคบ งานแปลจากภาษาบาลีสันสกฤตจึงกลายเป็นสิ่งใหม่ใกล้ตัวที่น่าสนใจกว่า และให้อิสรภาพทางความคิดมากกว่า เหนืออื่นใด ปรัชญาศาสนาของอินเดีย ไปกันได้กับขนบทางวรรณกรรมแนวจิตตนิยมของเยอรมัน ซึ่งเชื่อเรื่องความเป็นเอกภาพระหว่างโลกทางวัตถุกับโลกทางจิตวิญญาณ อินเดียกับโนวาลิส กวีแนวจินตนิยม ฝังอยู่ในจินตนาการของเฮสเซ่มานานพอกัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เฮสเซ่เดินทางไปอินเดีย เพื่อจะได้เห็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กับงู และเพื่อจะได้ย้อนกลับไปสู่แหล่งที่มาของชีวิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง และแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของปรากฏการณ์ทั้งมวล ข้อความที่ฟังคลุมเครือนี้ เฮสเซ่เขียนขึ้นหลังจากกลับมายังยุโรปหลายสิบปี เป็นพยานยืนยันความไม่มั่นใจในธรรมชาติอันแท้จริงของสิ่งที่เขาแสวงหาเอกภาพ หรือความเป็นหนึ่งเดียวที่เขาค้นหา อาจเป็นเพียงความลงตัวของบุคลิกภาพที่ขัดแย้งในตัวเขาเอง อาจหมายถึงดุลยภาพของวัฒนธรรมกับการเมืองที่เขาไม่อาจจะได้ในยุโรประหว่างขวบปีก่อนหน้าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือมันอาจเป็นเพียงสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของคนที่อาบแช่อยู่ในสายธารของขนบจินตนิยมแบบเยอรมัน ไม่ว่าวัตถุประสงค์ในการค้นหา จะเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่าอินเดียหรือกล่าวให้เจาะจงลงไปว่าปรัชญาพุทธนั้นมีเป้าหมายให้เฮสเซ่บรรลุถึงอย่างแน่นอน แท้จริงแล้วการเดินทางท่องตะวันออกครั้งนี้ของเฮสเซ่ เป็นการหลบหนีจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัวไปสู่วิถีชีวิตห่างไกลที่มีขอบเขตจำกัดน้อยกว่า ภายหลังประสบความสำเร็จจากการตีพิมพ์ ปีเตอร์ คาเมนซิน นวนิยายเรื่องแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เฮสเซ่ก็แต่งงานและย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเกียนโฮเฟน ช่วงเวลา เจ็ดถึงแปด ปีหลังจากนั้น ดูจากภายนอกแล้วชีวิตครอบครัวและการงานของเขาราบรื่นดี เขามีลูกชายสามคน มีผลงานนวนิยายต่อมาอีกสามเรื่อง คือ เกอร์ทรูด บทเรียนและรอสฮัน แต่ลึกลงไป เฮสเซ่กำลังไม่พอใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นทุกที สถานการณ์ภายในครอบครัวตึงเครียด ความเป็นนิรันดร์ที่เราสร้างขึ้นมิได้ยืนนาน ผมเหนื่อยหน่ายเกียนโฮเฟน ที่นั่นไม่มีชีวิตอีกแล้วสำหรับผม บ่อยครั้งที่ผมออกท่องเที่ยวระยะสั้นๆ โลกภายนอกกว้างใหญ่ยิ่งนัก ในที่สุดผมก็ไปไกลจนถึงอินเดียตอนฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสิบเอ็ด โยฮัน เวรากุต ตัวละครของเฮสเซ่ในเรื่องรอสฮัน ประสบปัญหาชีวิตครอบครัวแตกร้าว ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้เดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอินเดีย เวรากุตฝันถึงโลกตะวันออกที่สดใสไร้มลทิน บรรยากาศบริสุทธิ์ ปลอดพ้นจากความเจ็บปวด นี่เป็นความคาดหวังของผู้เขียนก่อนเดินทางไปอินเดียด้วยเช่นกัน แต่แล้วโลกตะวันออกในภาพฝันของนักเขียนผู้สันโดษจากเกียนโฮเฟนก็อันตรธานไปสิ้น เฮสเซ่ได้พบโลกตะวันออกที่พัฒนาความเจริญตามรอยยุโรป ในขณะที่คุณค่าดั้งเดิมเสื่อมถอยลง เขาไม่พบสิ่งใดที่สอดคล้องกับอุดมคติของตัวเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ภาพด้านลบค่อยๆจางหาย สิ่งที่เหลืออยู่คือประสบการณ์การเดินทางในฝันเพื่อไปเยือนบรรพชนในดินแดนแสนไกล และความเคารพลึกซึ้งที่มีต่อจิตวิญญาณตะวันออก ความกดดันที่เฮสเซ่ได้รับจากทั้งภายนอกและภายในทับทวีจนถึงขีดที่เขาไม่อาจทนต่อไปได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก พ่อของเขาเสียชีวิต ลูกชายคนโตป่วยหนัก ต้องรักษานานกว่าหนึ่งปี ส่วนภรรยามีอาการทางประสาทจนต้องเข้าโรงพยาบาล เฮสเซ่หมดอาลัยในชีวิต และเข้ารับการบำบัดจิตอยู่เป็นเวลานาน ช่วงนี้เองที่เขาได้รับอิทธิพล ความคิด จิตวิเคราะห์แบบจุง ซึ่งส่งผลให้ชีวิตส่วนตัวและงานวรรณกรรมของเขาเปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นเขาพยายามค้นหาความกลมกลืนในตัวเอง ระหว่างชีวิตตามความฝัน กับวิถีชีวิตคนชั้นกลางซึ่งถูกครอบงำด้วยจริยธรรมอันซับซ้อนยุ่งเหยิง ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ได้ปลดปล่อยเขาจากสภาวะดังกล่าวไปสู่การดำเนินชีวิตดังใจเลือกที่เป็นอิสระกว่าเดิม ทั้งยังได้กลายเป็นพื้นฐานหลักการใหม่ในการสร้างงานเขียน บรรยากาศโรแมนติกในนวนิยายยุคแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้อยภาษางดงาม หรืออารมณ์ความรู้สึกชวนฝัน ต้องหลีกทางให้กับท่วงทำนองที่แหลมคม มีความริเริ่มใหม่ๆ และมีลักษณะทดลองยิ่งกว่าเดิม การเสนอสัญลักษณ์แบบฟลอยด์หรือเดเมียน ลักษณะวรรณกรรมแบบฉบับที่ดิ่งลึกของสิทธารถะ และมีความแหวกแนวของสเตปเปนวูฟ ล้วนแสดงให้เห็นพัฒนาการของเฮสเซ่ในการก้าวสู่ฐานะนักเขียนสมัยใหม่ ซึ่งโทมัสมานยกย่องความสามารถเทียบเท่าเจมส์จอยและองเรยิต ครึ่งแรกของสิทธารถะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนที่สิทธารถะแยกจากพระสมณโคดมและโควินทะ เขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า และนำลงพิมพ์ใน นุยรันชาว เมื่อเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องตอนนั้นจนถึงตอนที่สิทธารถะรอดพ้นจากการฆ่าตัวตาย เขียนขึ้นในช่วงฤดูหนาว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เมื่อผมจบสิทธารถะ นักพรตผู้ทรมานตน สิทธารถะผู้ดิ้นรนทนทุกข์ และต้องการเสนอบทบาทของสิทธารถะผู้ชนะ ผู้ประกาศธรรมและผู้กำชัย ผมไม่สามารถเขียนต่อไปได้ ประสบการณ์ถูกถ่ายทอดออกมาจนเขาหมดพลังและแทบหมดหวังที่จะเขียนนวนิยายเรื่องนี้ให้จบ เขาเปลี่ยนบรรยากาศหันมากระตุ้นตัวเองด้วยการวาดภาพและสนใจศึกษาเรื่องวิหารกับเทวาลัยของอินเดีย พร้อมๆกับเข้ารับการบำบัดทางจิตวิเคราะห์กับจุง กว่าสิทธารถะส่วนที่เหลือจะเสร็จสมบูรณ์ได้ต้องใช้เวลาอีกปีเศษ สิทธารถะในภาษาสันสกฤตหมายความว่าสำเร็จดังประสงค์ เช่นเดียวกับพระนามเดิมของพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จออกบวช ไม่เพียงแต่ชื่อเรื่องเท่านั้นที่เฮสเซ่นำตัวละครของเขาไปเทียบเคียงและเกี่ยวพันกับศาสดาพระองค์นี้ เห็นได้ชัดว่าชีวิตของตัวละครสิทธารถะดำเนินอย่างแทบคู่ขนานกับชีวิตจริงของพระพุทธเจ้า เหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะหนีออกจากพระราชวังเพื่อเสด็จออกมหาภิเนษกรม การบำเพ็ญทุกขกิริยา ซึ่งภายหลังทรงละเลิกเพราะไม่สำเร็จประโยชน์ แล้วหันมาใช้มัชฌิมาปฏิปทา เป็นแนวทางปฏิบัตินำไปสู่การตรัสรู้ ตัวละครของเฮสเซ่ได้ดำเนินตามเส้นทางนี้ทุกอย่าง แม้จะมีเหตุการณ์อื่นมาสลับบ้างก็ตาม นอกจากนี้แล้วโครงสร้างภายนอกของนวนิยายที่แบ่งออกเป็นสองภาค ภาคแรกสี่บท และภาคหลังแปดบท ยังแฝงเจตนาให้โยงไปถึงอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และมรรคแปดอันเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ด้วย การดำเนินเรื่องตามแนวพุทธประวัติ อันเป็นรูปแบบโครงสร้างสำคัญของนวนิยายเรื่องนี้ เฮสเซ่ต้องการนำเอาภาพศาสดาผู้ค้นพบเส้นทางของตนเอง มาซ้อนทับกับตัวละครผู้แสวงหาของเขา เมื่อเฮสเซ่กำหนดให้ตัวละครสิทธารถะได้พบและสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้านั้น เสมือนหนึ่ง ผู้ถึงพร้อมแล้วได้เผชิญกับตัวตนของพระองค์เองที่กำลังแสวงหาความถึงพร้อมนั้น เส้นทางที่สิทธารถะค้นพบอัตตา เกิดการหยั่งรู้เป็นเส้นทางเดียวกับการได้พุทธิปัญญาของพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ยังทรงแสวงหาโมกขธรรม อย่างไรก็ตามยังไม่อาจกล่าวได้ว่าเฮสเซ่ตั้งใจเขียนสิทธารถะให้เป็นนวนิยายอิงพุทธประวัติ หรือต้องการนำหลักธรรมของพระพุทธองค์มาเสนอในรูปของนวนิยาย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เฮสเซ่เขียนไว้ในจดหมายฉบับหนึ่ง มีใจความว่า ยกเว้นฉากของเหตุการณ์แล้ว สิทธารถะก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีความเป็นยุโรปมาก สารที่สิทธารถะสื่อเริ่มต้นที่เป็นปัจเจก ซึ่งเสนอออกมาอย่างจริงจัง ยิ่งกว่าคำสอนใดๆของเอเชีย สิทธารถะแสดงออกถึงการปลดปล่อยตัวของผมให้พ้นจากความคิดแบบอินเดีย เส้นทางการปลดปล่อยตัวเองจากความเชื่อทั้งปวง นำมาสู่สิทธารถะ และดำเนินสืบเนื่องต่อไปตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ และต่อมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ในบทความชื่อ My Fate เฮสเซ่ได้เขียนย้ำในทำนองเดียวกันว่า ครั้งหนึ่งเมื่อสักสิบปีที่แล้วมา ผมเคยพยายามแสดงความเชื่อของตัวเองไว้ในหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า สิทธารถะ ความเชื่อที่มันเสนอออกมา มักจะได้รับการตรวจสอบและถกเถียงกันอยู่บ่อยๆ ในหมู่นักศึกษาชาวอินเดียและนักบวชชาวญี่ปุ่น แต่เพื่อนชาวคริสต์ของคนเหล่านี้ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ท้ายที่สุด คำนำสิทธารถะ ฉบับภาษาเปอร์เซีย ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปี หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนเฮสเซ่เสียชีวิตเพียงสี่ปี ได้ยืนยันทัศนะเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวของผู้เขียนออกมาอีกครั้ง ผมแสวงหาเพื่อเข้าใจสิ่งที่ทุกศาสนาและความศรัทธาทุกรูปแบบของมนุษย์มีอยู่ร่วมกัน สิ่งที่อยู่เหนือความแตกต่างในบรรดาประชาชาติทั้งมวล สิ่งที่ทุกเชื้อชาติและทุกปัจเจกต่างก็เชื่อถือ การเดินทางไปอินเดียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทำให้เฮสเซ่มั่นใจว่าความเป็นหนึ่งเดียวภายในเครื่องหมายวงเล็บ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรหรืออยู่ที่ไหน ย่อมทำให้เกิดภาวะที่ความขัดแย้งทุกอย่างและพลังอำนาจซึ่งอยู่ขั้วตรงข้ามกันสามารถประสานกลมกลืนกันได้ในที่สุด ความเป็นเอกภาพที่เขาปรารถนาไม่ได้มีอยู่ในสำนักปรัชญาหรือสถานที่ใดๆ หากแต่ดำรงอยู่ในโลกที่คุณค่าทางจิตวิญญาณไม่ถูกจำกัดด้วยขอบเขตแห่งเวลา หลังกลับจากอินเดียจนกระทั่งสิ้นชีวิต เฮสเซ่ยังคงเชื่อมั่นเช่นนี้ โดยมีสิทธารถะ อยู่ท่ามกลางช่องว่างของกาลเวลาครึ่งศตวรรษนั้น เรืองเดช จันทรคีรี